เดี๋ยวเอ้ยโหยโดนโอ้ยโดน โอ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
How's it feel?
ใจเย็น โอเคไปครับไปนี่ทางลงโอ้โห เกือบไปแล้ว สรุปว่ามันจะไม่จบเพราะว่าตายซะก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคมาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้เราก็ตั้งใจว่าจะมาเล่น Resident Evil Village ใน part ของ Castle Demo นะคุณผู้ชมครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยได้ทำในส่วนของ Game Spot ไปแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเล่นเองกันบ้างครับก็จะไปเจาะประเด็นหลายๆจุดที่ติดค้างเอาไว้ว่ามันน่าจะมีข้อสังเกตหรือว่าเรื่องราวหรือว่าประเด็น gameplay ต่างๆที่น่าจะเข้าไป เอาข้อมูลมาเล่าให้กับผู้ชมได้นะครับซึ่งผมก็จะโฟกัสไปที่การเก็บข้อมูลเป็นหลักนะอาจจะจบหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงแต่ว่าเราก็นั่นแหละ เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราเล่นได้แค่รอบเดียวนะคุณผู้ชมครับมีเวลาแค่30นาทีเท่านั้น ซึ่ง <laughs> โคตรตื่นเต้นอ่ะเขาบอกว่าลูกสาวของอีธานอาจจะอยู่ในปราสาทนะครับเขาเข้าไปในปราสาทที่ตั้งตระหง่านด้วยความหวังเดียวที่จะได้พบกับลูกแต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นการต้อนรับที่ไม่น่ารื่นรมเอาเสียเลย โอเคเราเข้ามาใน Castle Dimitrescu นะครับ มา เริ่มกันเลยฮะฉากนี้ที่คุ้นเคยครับ เอาละ ลุกขึ้นมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะต้องรีบเก็บข้อมูล สำรวจเท่าที่จะได้นะ โอเคกองไฟ อันนี้ต้องเอาไปขายของนะครับแก้วสีแดงฉาน เก้าอี้โซฟานะครับ ประตูตรงนี้เปิดไม่ได้ เราต้องมาทางนี้โอเค ตรงนี้เป็นเหมือนผ้านะครับ ผ้าคลุมที่ถูกเก็บเอาไว้ กลอนสะเดาะง่ายแต่ว่าตอนนี้สะเดาะไม่ได้ <laughs> มันง่ายสิแต่มันไม่มีอุปกรณ์ไงจะสะเดาะยังไงล่ะ โอเคนั่งกด R3 นะครับ เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ป่าวะ มันล็อกจากอีกด้านเฮ้ยตรงนี้รูป อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้อ่านในวิดีโอตอนเช้านะ หญิงพรหมจรรย์แห่งการเก็บเกี่ยวนะครับ Maiden of Harvest โอเคตรงนี้ลิ้นชัก กลอนสะเดาะง่ายอ่ะโอเคครับ ตรงนี้มีรูปภาพเฮ้ยอันนี้เป็น Lady Dimitrescu หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เปิดไฟยังไงวะเนี่ย อ่ะโอเคไปครับ ไปต่อฮะ ข้อดีของการที่ดูมาแล้วก็คือ จะรู้ว่าต้องไปทางไหนนะ หรือเปล่าวะ มีหนูมีหนู โอเค ลุกขึ้น แล้วก็ โอเค อันนี้เป็น Metal Scrap นะครับ เอาไว้ craft ของ ไม่มีอะไรมั้ง ไป ตรงนี้ ต้องเอา ring Maroon ring ฮะ Maroon ring ป่าวะ Maroon Eye จำชื่อผิด แทรกตัวไปครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำแน่ๆเลยก็คือจะต้อง ลองยิงศัตรูดูนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยแวมไพร์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยฆ่าได้หรือเปล่า โอเค แล้วก็ด้านบนมีหมู่บ้านอาคาร ก็ยังเป็น interface เดิมอยู่นะครับ แล้วก็เฮ้ยเมื่อกี้อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้น่าจะเป็นลูกสาวสักคนหนึ่ง 1 ใน 3 คนนะครับ ตรงนี้มีของให้เก็บเปล่าวะ เฮ้ย จอยสั่น จอยสั่น จอยด้านซ้ายสั่น มันน่าจะมีกลไกอะไรสักอย่าง แล้วนี่คือคนในตระกูลบ้านนี้มั้งครับ เนี่ย อ้าว มีของ โอเค สารเคมี อันนี้เปิดได้ปะโอเค
Where have they taken Rose?
พวกนั้นเอาโรสไปไว้ที่ไหน อันนี้เป็นแท่นทั้ง4อันนะครับ ก็เราต้องหาหน้ากากมาสวมใส่นะครับ จากคำอธิบายตรงนี้ มาดูคำอธิบาย สวมหน้ากากให้การจ้องมองอันมืดมืดบอดของเทวทูตมีเพียงเช่นนั้นที่เจ้าจะปลอดภัย โอเค ก็จะต้องใช้หน้ากากสำหรับเปิดนะครับ แล้วก็ โอเค เราไปฝั่งนู้นก่อน มีห้อง2ห้องนะครับ ผมจะเข้า ห้อง อ๋อ อันนี้ไง เจอแล้ว
We meet again.
เราพบกันอีกแล้ว
Duke? Why are you here?
The You คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไง
Where there's coin to be made.
ณ สถานที่ทำเงิน
And have you found your daughter?
แล้วเจอลูกสาวหรือยัง
No.
ยัง
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
ถ้าเธออยู่ที่นี่จริง ท่านหญิงแห่งปราสาทคง เก็บโรสตัวน้อยไว้ใน ห้องส่วนตัวนะว่าไหม
Dimitrescu?
ดิมิทริ ส
The very same.
ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมคุณไม่ลองไปดูล่ะ
Why don't you take a look?
อาจจะโชคดีก็ได้
Lucky. And speaking of looking,
พูดถึงเรื่อง ดูคุณอยากจะซื้ออะไรหน่อยไหม
care to make a purchase?
แน่นอนครับผม แน่นอนว่าเราซื้อแน่ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้อ่านว่ะ เดี๋ยวนะ เขาวงกตของนอชทีน โอเค โอเค อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอ่านตอนวิดีโอสรุปอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดเวลา อันนี้เราต้องหาทรงกลมมานะครับ ไอเทมทรงกลมซึ่งไม่รู้อยู่ไหน โอเคครับ
Seeking something in particular?
เราก็
Please do take a look at my new stock.
ผมเริ่มต้นจากการที่เราขายไอเทมก่อนนะครับ แก้วสีแดงฉานเนี่ยขายแน่นอน ปืนที่เราต้องซื้อนะครับ ก็คือลูกซองนะครับ จัดแน่นอน ลูกซอง1 ชุดแล้วก
Yes, I can see why you'd be interested in that.
็ นี่ใส่เต็มครับ ใส่เต็ม โอเค อะไรได้อีกไหม ซื้อแม่งหมดเลย แล้วก็ไม่ได้อัปเกรดปืนว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว
Good day then.
ผมว่าไหวอยู่ ผมว่าไหวอยู่ <laughs> กระสุนลูกซองมีกี่นัดวะ มี9 แล้วก็อันนี้โอเค ได้ ไปครับ คราวนี้ก็ เดี๋ยวนะ ตรงหน้าเป็นห้องสีแดงก็คือกลับฝั่งเดิม ถ้าเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายดูสิ เลี้ยวซ้าย อ๋อ ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค ถ้างั้นต้องขึ้นบันได เฮ้ย มันมีอีกทางนี่หว่า นี่ โอเค ตรงไปครับ เปิดไฟอันไหนวะ โอเค เรามาห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ โอเค อ่ะ อันนี้เราเก็บของนะครับ อ่ะ มีเงินเพิ่ม เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปซื้อกระสุนเพิ่มนะเนี่ย ไปต่อครับ ไปต่อ คือรอบที่แล้วเนี่ยผมเล่นไม่จบไง ผมก็เลยแบบเซ็งอ่ะ มันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ แต่เรามัวแต่วิ่งสำรวจอย่างนี้นี่แหละ คิดว่าทันครับ ปรากฏว่าฉากคัตซีนเนี่ยมันนับด้วย โคตรเซ็ง เฮ้ย มีของ อ้าว ไม่มีว่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ห้องนี้จำได้ โอเค อันนี้เป็นข้อความที่ได้อ่านไปแล้วนะครับ ผมปิดเลย อันเดิม อันเดิม แล้วก็ หญิงสาวทั้ง3คน 3บุตรี เบลล่า คาสซันดรา แล้วก็เดเนล่านะครับ อันนี้เรารู้จักเธอแล้ว ทั้ง3คน หน้าตาคล้ายๆกันเลยครับ เหมือนจะเป็นฝาแฝดด้วยนะ เป็นทริโอนะครับ 3คนเลย โอเค เฮ้ย เงินเพิ่มว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรากลับไปตรงพ่อค้าอีกดีไหม เผื่อว่าไปซื้อไอเทมมาเพิ่มคุณผู้ชมครับ ไปอัปเกรดปืน เดี๋ยวกลับไปอัปเกรดปืนดีกว่า โอเค ตรงนี้หมดละ เดี๋ยวนะเช็คอีกที โถงทางเข้านะครับ ตรงนี้สีแดง ตรงนี้มันเป็นลูกกรงอ่ะ เปิดไม่ได้ อ่ะ กลับ ได้เวลากลับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ อ่ะ เงิน เงิน ตรงนี้ลิฟต์นะครับเรายังเปิดไม่ได้วะ คงจะต้องใช้พวกแบบกลไกระบบไฟฟ้าสักอย่างอะ โอเคเรากลับ ครับคุณผู้ชมกลับไปอย่างรวดเร็ว วิ่งกลับวิ่งกลับ เดี๋ยวนะผมต้องเช็คเรื่อยๆเพราะว่าผมเป็นคนหลงทางง่ายมากครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> ใครติดตามตั้งแต่สมัยเล่นเกม Outlast แถวอะไรพวกนั้นน่ะ คือแบบหลงทางบ่อยมาก โอเคห้องพ่อค้าอยู่นี่ อ่ะ
Welcome.
อัปเกรดพลังโอ้ไม่ถึงว่า อันนี้อีก 2,000 ไม่ถึงเหมือนกัน มีแต่เพิ่มความเร็ว reload ถ้างั้นผมซื้อกระสุนดีกว่า
Securing goods is more important than anything.
น่าจะคุ้มมากกว่า เนี่ย
Anything, my friend. Thank you for your purchase.
โอเคแล้วก็ ลูกซองอีก1นัดโอเคสวย พร้อมลุยสุดๆครับผม
Please come again.
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันใหม่ แต่ต้องเป็นเกมเต็มนะ <laughs> มา บันไดครับบันได ทางนี้ นี่คือประตูเดี๋ยวนะ นี่คือประตูที่เราเข้าไม่ได้เราปลดล็อกตรงนี้มันจะเป็น shortcut อ่ะ ถูกไหม shortcut ไปที่ลิฟต์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรให้สำรวจอีกไหมนะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนครับ เอ้ยมีแก้วแก้วนี้ไปขายได้ป่าวะ แก้วเปื้อนเลือดนะครับอันนี้เราเห็นใน demo แล้วแหละ โอเค เฮ้ยตรงนี้มีของ กระสุนครับ เหลือๆเลยตานี้ อันนี้ไปไม่ได้ เอ้ยตรงนี้มีของ อีกแล้วอ้าวไม่มีว่ะ แล้วมันจะทำไว้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ให้เราตื่นเต้น อ่ะครบแล้วครับขึ้นชั้น2คุณผู้ชม ตรงนี้มีชานพักนิดนึง ไม่มีอะไร อ่ะ แล้วก็เอ้ยห้องนี้ ไม่เคยมาวะวะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าเราไปห้องวายก่อนดีกว่า นี่คือห้องวายนะครับ โอเคสารเคมี อ่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยเทคนิคที่เคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วตอนนั้นผมแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับเดี๋ยวค่อยมาอ่านตอนวิดีโอสรุปอีกทีนะ ไปต่อครับ เดี๋ยวหมดเวลา <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคนนี้เป็นพ่อเปล่าวะเป็นพ่อของไอ้ ลูก3คนหรือเปล่าไม่รู้ แอบคิดเล่นๆนะฮะ โอเคห้องนี้น่าจะหมดละ ห้องเก็บไวน์นะครับ เอาละ ผมไปทางนี้ดีกว่า เหมือนในตัว gameplay ของ GameSpot นะเขาวิ่งไปอีกฝั่ง ตรงนี้ เอ้ย ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ล่ะ ไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้มีของ ดินปืน ประตู อ่ะ อันนี้ที่เราต้องใช้ เดี๋ยวนะผม ตรงนี้ก่อน เก็บของก่อน โอเค <laughs> มีเงินเพิ่มอีกแล้ว โอเค ทั่วแล้วครับผม คราวนี้ผมต้องเข้าไป แล้วเราก็ นี่ ต้องถอดดวงตาออกมาแบบนี้ฮะ โอเค แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ เฮ้ย 15 นาทีแล้วเว้ย <laughs> เหลือครึ่งชั่วโมง เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มันมา <laughs> มันมาแล้ว คุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ้ นี่เล่นเองนี่ แบบอีกอารมณ์เลยนะ
I haven't cut open a man in a while. Let me strangle,
เดี๋ยวนะ สู้ได้ป่าวะ
slice your jugular, and just watch.
มันบอกให้เรายิง ให้เรายิงกูยิง
Taken alive, dead, which would you prefer?
กูยิงยับ โอเค ผมวิ่งฝ่าเลย วิ่งฝ่า วิ่งฝ่า <laughs> เอ้ย มีอะไรให้สำรวจบ้างเนี่ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ้ย มีห้องบายตรงนี้อีกอะ อ๋อ มันคือห้องเดิม แล้วกูจะวิ่งถอยมาเพื่อ
Play with me some more.
นี่ เราต้องไปทางนี้ฮะ เนี่ย บอกแล้วว่าหลงทางสุดๆครับ เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ เอ้ย มีของอะไรให้เก็บปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โหย โดน โดน โอ้ย โดน โดน โอ้ย ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับ
How's it feel?
ใจเย็น โอเค โอเค ไป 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 ไปครับ ไป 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 นี่ นี่ ทางลง ทางลง โอ้โห เกือบไปแล้ว สรุปว่ามันจะไม่จบเพราะว่าตายซะก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นข้อความนะครับ ที่บันทึกไว้ในวันที่ 9 มิถุนายน ปี 1958 นะครับ นะ ก็เคยอ่านไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บรายละเอียดให้อีกทีเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไป ก่อนที่จะหมดเวลาครับ ทึบ โอเค นี่คือทางที่ เฮ้ย ตรงนี้มีของ อ๋อ เจออัลซีน่าครับ อัลซีน่าแบบ ของไม่พอต้องมาเติม <laughs> โดสไม่ถึง <laughs> อ่ะ กระสุนปืน ประตูนี้เปิดไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ไปไปไปครับ อ่ะอันนี้เราต้องทำลายมันครับ มันมีอีกข้อดีนะคือเราไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธอ่ะเราแค่กดกากบาทเข้าไปมันก็จะนี่ให้เลย โอเคอันนี้คำใบ้อยู่ตรงนี้ trust in light นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะผม ไอ้ <laughs> ก็กดผิด <laughs> เอ้ยมันอันนี้ กูเสียเลือดตอนไหนเนี่ย แล้วไปกด R1 เฉยเลย เปลืองไหมเนี่ย อ่ะมาครับ นี่ไงมันเปิดให้เอง อย่างนี้ก็ดีไว้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมาอยู่ อันนี้เต็มไปด้วยเลือดแห้งกรังนะครับเป็นห้องทรมานนั่นเอง ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ ช่วยด้วยพี่ชายข้อความ อันนี้เพิ่งเห็นไว้ แสดงว่ามันน่าจะมีผู้ชายถูกจับมาด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ประตูเปิดเอง หลอนๆมันไป เฮ้ยรีบเปิดสิ เนี่ยมีกรงแล้วก็ยังมีกรงในกรงอีกนะ <laughs> มึงจะขังซ้ำขังซ้อนอะไรกันขนาดนี้วะ นี่ห้องนี้คือห้อง เก็บพวกแบบยารักษาต่างๆนะครับ ต่างๆนานา อันนี้คือ ผู้สมัครต่างๆอีกแล้วนะครับแคนดิเดตที่ได้บอกไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องเลี้ยวซ้ายสิ อ๋อ นี่มันต้องทะลุมาอย่างนี้ครับ มันมีความซับซ้อนอยู่ เฮ้ย มีกระดาษอันนี้ อ่ะ เก็บไว้นะครับ เป็น character ของแต่ละคนนะ ไป เดี๋ยวหมดเวลากี่นาทีแล้วเนี่ย 20 แล้วคุณผู้ชมครับ ชิบหายแล้ว เอ้ย อะไรหล่น <laughs> อะไรหล่นลงมา ผมได้ยินเสียงแล้วว่ะ มันมีตัวการที่เราจะต้องมาทดสอบให้ดูครับ เขาคูเข้าทุกห้องเลยเนี่ย มันจะทันไหมเนี่ย โอ้เศษโลหะต่างๆครับ เก็บไปก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชม ตรงนี้คือที่เรา เฮ้ย เสียงแม่งเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับ เว้ย เว้ยเสียงเพลงเปลี่ยน อันนี้อะไรวะไปบอม เอ้ยมาตอนไหนวะ ยิงยิงเอ้ยล้มว่ะเฮ้ยมันตายนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยผมอยากลองว่ะ ลองดิ ปั๊ม <laughs> เอ้ยตายได้เออตายได้อยู่ เอออ่ะโอเคโอเคถือว่าตายได้อยู่ คิดไปเองนึกว่าตายไม่ได้ เออถือมีดมาถือมีดมาถือดาบมาถือมาแล้วไงจ๊ะ แล้วไงจ๊ะเอ้ยสร้อยคอของอังกฤษ อ๋อนี่ไงก็คือมันเป็นชื่อเดียวกันเลย ก็คือแบบ กลายเป็นผู้ติดเชื้อ ชิบหายแล้วกูกระสุนหมด กันก่อนโอเคเออ โอเค เฮ้ยนี่อะไรอ่ะกะโหลกคริสตัล โอ้ของตึมอ่ะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออกูแม่งยิงอัดนี่แหละ เฮ้ยโคตรมัน กระสุนป่ะเออมามามา เฮ้ยเดี๋ยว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 เวลาหมดไปละ อีกกี่นาที22แล้วคุณผู้ชม22ไปครับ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 เพื่อความรวดเร็วฮะ เฮ้ยห้องนี้มันจะเจอ เลดี้นี่ เฮ้ยปืนผมมีสีแดงด้วยฮะ อันนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องทำพิธีกรรมสักอย่างนะครับ
I can't believe Cassandra caused all this mess.
โอเคคาซันดราสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนนะฮะเฮ้ยมึงทะลุกำแพงมาเลยเหรอวะ เดี๋ยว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 ไอ้เฮ้ย โอ้ยยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่โอ้ย
Not bad.
ใจเย็นจาน โอเคทะลุผมทะลุไปเลย เฮ้ยมันไปทางไหนวะ ชิบหายแล้ว
Annoying, aren't you?
เดี๋ยวนะ
A healthy man's blood. I can't wait.
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮีย เฮียใจเย็น นี่เจอแล้วทางออก ทางออกวะ
I need blood.
อะไรวะเนี่ย
Warm, wet.
นี่ถึงแล้ว
Where are you going, little one?
โอ้โห จบคุณผู้ชม <laughs> รอบนี้จบเฉย เรียบร้อยโดนจับ24นาทีนะผมว่า19 นาทีโอเค เอ้ยนี่ขนาดแบบ เล่นแล้วนะยังตื่นเต้นเลย <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับแล้วก็ผมเลือกความยากแบบง่ายสุดเพราะว่า อยากทำเวลานะครับคุณผู้ชมฮะโอเคยังไงก็รอติดตามเนื้อเรื่องกันฉบับเต็มกันอีกทีนะอันนี้น่าจะเป็นตัว demo ตัวผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่รวมแล้วเล่นได้1ชั่วโมงก็จะเป็น part ของ Village แล้วก็เป็น part ของCastle ที่รวมกันทั้ง2อันเล่นได้1ชั่วโมงนะครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันแล้วก็ท้ายสุดก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับกับ Advice นะศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด CMOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้โค้ด The Moof ก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda.
Quit your whining. We're almost there.
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to Luiza's house near the fields.
Oh no, they're coming. Who is? What the hell was that?
Stop shouting. You'll draw the monsters. Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are.
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left? There is no one left!
We can bust out with this.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin!
There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we'll all be dead.
No, let me go!
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters. Mr. Winters.
Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
Get off of me!
Stay the fuck down!
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
You killed Mia. Now do me and finish the job.